วันนี้ต้องขอออกมาพูดบ้าง ฟังแล้วเกิดความไม่สบายใจ อยากจะเรียกว่ารัฐบาลอาฆาตแค้นหรือเปล่า วันนี้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยยังชื่อนายกแพทองธารชินวัตร ซึ่งท่านถูกพักไปเพียงเท่านั้น ผลการตัดสินยังไม่ได้ออกมา ท่านยังเป็นนายกอยู่นะครับ รัฐบาลโดยเฉพาะครม.ไปให้กำลังใจท่านนายกดีกว่า แล้วทำงานแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ วันนี้มีปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าการพนันออนไลน์ ปัญหาชาติข้างเคียง ยังมีอีกเยอะที่ท่านต้องแก้ ท่านต้องทำเพื่อให้ประชาชนยอมรับ ไม่ใช่มัวมาแต่กระแสฝ่ายค้าน ท่านจะมโนถึงว่าคนนู้นจะมาเป็นนายก คนนี้มาเป็นนายก ท่านครับ ถึงท่านนายกเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับโดยส่วนตัว แต่อยากจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยยังมีท่านชัยเกษม พรรคร่วมรัฐบาล ยังมีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องขออนุญาตกราบขอโทษท่านอย่างสูงที่เอ่ยชื่อท่าน แล้วก็ท่านพีรพันธ์ แล้วก็ท่านจุลินทร์ พรรคประชาธิปัตย์ถึงจะลาออกจากหัวหน้าพรรค แต่ความเป็นแคนดิเดตนายกยังคงอยู่ ท่านไม่ทำงานนะท่านมัวแต่กระแสคนนู้นคนนี้นะครับ ท่านกลับไปทำครับแก้ปัญหาเกษตรของเกษตรกรพรบข้าวทำไมไม่ออก คนอื่นเขาออกไม่ได้ ท่านนายกไม่รับรองการเงิน ท่านครับไม่ใช่มีปัญหาทุเรียน ปรากฏเราให้ท่านนายกเราไปขายทุเรียน สมองอึ่งหรือเปล่า คนคิดนะครับ ผมว่าวันนี้กลับไปทำงาน แล้วอย่ามาพูดเรื่องมโน พรรคภูมิใจไทยโดยท่านอนุทินชาญวีรกุล เรายืนยันอยู่แล้วว่าเราจะไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ท่านไปทำงานของท่านเถอะครับ แล้วที่สำคัญ ท่านบอกว่าเราจะไม่ร่วมแก้รัฐธรรมนูญ เรายืนหยัดชัดเจนครับว่าเราร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญแน่นอน แต่ยกเว้นในหมวดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตย หมวดสองเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ เราไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ ท่านเข้าใจไหมครับ เราพูดชัดเจนแล้วเราร่วม แต่อย่ามาออกข่าวสับสน กฎหมายนิรโทษกรรม พรรคภูมิใจไทยก็ยืนยันแล้วว่าเพื่อความปรองดองของประเทศชาติ เราร่วมแก้ด้วย แต่ต้องยกเว้นพวกที่คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ชัดเจนในความเป็นภูมิใจไทย ท่านครับ ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดมาก แต่กลับไปเถอะครับ ไม่ใช่ออกกฎหมายเรื่องกัญชามาพูดความสับสน กัญชานะครับ พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยมีความเห็นเหมือนกันในเรื่องให้เป็นทางการแพทย์ แต่พรรคเพื่อไทยจะไม่ให้ประชาชนปลูก ให้ปลูกจากนายทุนชุดใหญ่เท่านั้น แต่ พรรคภูมิใจไทยเราเห็นว่าให้ชาวบ้านควรปลูกเพื่อมีรายได้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเถอะครับท่านมีอำนาจหน้าที่ก็ทำไปแต่ขอให้เอาข้อมูลข้อเท็จจริงออกมาอย่าทำงานตามฝ่ายค้านกลับไปดูองค์ประชุมให้ครบนะครับในกรรมาธิการงบประมาณท่านไม่พูดบ้างล่ะครับภูมิใจไทยไม่เคยขัดขวางให้การสนับสนุนรัฐบาลในการพิจารณางบประมาณนะครับเราเป็นองค์ประชุมให้ตลอดทำงานร่วมกันตลอดประหนึ่งว่าเรายังอยู่ฝ่ายรัฐบาลนี่ความมีน้ำใจของภูมิใจไทยท่านเอามาคิดบ้างดิครับอย่ามัวแต่กระแสไปดูองค์ประชุมของท่านให้เรียบร้อยเถอะครับเราไม่ขอนับองค์ประชุมครับแต่ถ้าฝ่ายค้านคนอื่นนับเราเองก็เห็นใจนะครับเราอยู่ในฝ่ายค้านเรียนด้วยความเคารพนะครับกลับไปทำงานเรามันเดี๋ยวก็ไม่หนีกันแล้วครับการเมืองมันไม่กี่คนแต่อย่ามาทำตัวเป็นศัตรูอาฆาตแค้นกันด้วยรักและเคารพครับ